สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพัง ระสัง เย ปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิ ปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอาภาสุง วามะโสตเก เกสโต ปิฏฐิภาคสมิงสุริโยวะปะภังกโร นิสัน นิสินโนสิริสัมมันสิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรส มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัจจะอิเมชาตานะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา สรณังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตกัง ทะชักขังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตตัจจะ อาตานาติยะสุตกัง อากาเส ชะทะนังอาสิเสสาปาการสันติ ทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปากระ ลังกตา วาตปิตตาทะสัญชาตาพาหิรัต ชตุปัทวา อเสสาวิ นะยังยันตุ อานันตชินะ เตชะสา วัสโตเมกจิตเจนะสทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตัง มหิตเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิจเจ วะมันโตสุคุตโตรักสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเว นุภาวะปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสห สมะ พินิมมิตสาธุรันทุทันสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโคระส เสนมารัง ทานาทิธัมมะทิมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชชิตะสัพพะรัตติง โครัมปนาละวะกะมัคขมะ ทักขะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคะชะวรัง อติมัทธภูตัง ทาวัคขิจักกะ มะสนีวะ สุทารุนันตัง เมตตัมพุ เสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคะ ขะมะติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะ ถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัสวานะ กัทธมุทรังอิวะ คัพพินิยา จินจายะทุกขวะจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติ สัจจะ กะวะกะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทะภูตัง ปัญญาปทีปชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทุทะภุชคังวิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะ เพระภุชเคนะ ธมะปะยันโต อิทธุปะ เทสะ เทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิ ทิภุชะเขนะสุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติ มิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเน สระเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมกขัง สุขังอธิขเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิโก นาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปาริมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตนะตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุ เตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิ วัฒโน เอวังตวัง วิชโยโหติชยันสุ ชยมังคะเล อปราชิต ปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอัป อักอัปปโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุทิตัง สุนะโขสุ มุหุโตจะสุยิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะ ละพันตัน ละพัน ตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตสิบสี่ปฏิทาคะนคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะ ทาเนนะ ภวันเตปูชิตา โสตถิงกโรนเตทะวิหาระมัทะเล เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตี อุปาสกา คามาจะเท สานิคมาจะอิสรา อัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัสธราจะปุคลา สักโขโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขะตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิง สัมปา ปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัฏฐ ระชังนิจจังรักขันตุ ปุถกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ ขัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานัจจะยังพลัง อรหันตานัจจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสุถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมังนุภา สัทธธัมมานุภาเวนะสุถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสุถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะ อธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด <coughs> ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ